เฮ้ทุกคน วันนี้ผมจะมาแฉ 12 วิธี ดูออกว่าเพื่อนกำลังแทงข้างหลัง เคยเจอไหมแบบ แกเก่งนะ แต่ก่อนหน้านี้ อ่ะ เริ่มละ 1 2 ชมต่อหน้านินทาลับหลัง อันนี้เบสิกมาก 3. ชอบเปรียบเทียบเรากับคนอื่น ดูสิ คนนั้นเขา 4. พอเราพลาดซ้ำเติมเฉย 5. รู้เรื่องส่วนตัวเราเยอะเกินไป แล้วเอาไปเมาท์ 6. เวลาเราเด่งจะทำเป็นไม่สนใจ เซ็ง 7. พยายามทำตัวเหนือกว่าตลอดเวลา 8. แอบอ้างผลงานเรา 9. ทำดีด้วยแบบมี hidden agenda 10. เวลาเรามีปัญหาหนีหาย 11. ชอบยุให้เราทะเลาะกับคนอื่น สุดท้าย 12. ทำเป็นห่วงใยแต่จริง ๆ สะใจ เพื่อนเป็นอะไรอะหน้าเครียดๆผมก็แค่คิดว่าใครกำลังแทงข้างหลังอยู่วะบ้า ไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกนะจำไว้ระวังคนใกล้ตัวให้ดี ถ้าเจออาการเหล่านี้รีบตีตัวออกห่างด่วน ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับทุกคน บาย